อ่ะมาเลยครับผม ทีนี้เรามาส่วนของ accessory accessory กันดีกว่าครับผม แล้วก็มีอะไรบ้างครับ
ครับ
อ่า
อ่าอันนี้ที่เห็นก็จะเป็นชิวประหลอดหรือว่าชิวแต่งช่วยเรื่องแสงแดดเวลาเราขับขี่กลางวันได้
เริ่มต้น ชิวประหลอด อืมอืม ครับผม อื
ใช่
ม
อันนี้ก็จะเป็นพวกรุ่นต่างๆ อย่างเช่นรุ่น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดวี
ไอ เจ็ดวี
อาร์เอ็กซ์ เจ็ด วี Evo Concept X
ไอ เจ็ด วี วี Evo Concept X ครับผม
Renegade V
Renegade V
ใช่ Profile V
ครับผม Profile V ครับผม
ใช่ครับผมรุ่นนี้สามารถใส่ได้เลย
ใส่ได้หมดเลยนะครับผมเรียกว่าถ้าเกิดใครมีหมวกกันน็อกของทางอะไร
ใช่ครับ
ก็สามารถที่จะถ้าเกิดต้องการชิล
ครับผม
แต่งก็สามารถที่จะมาเลือกดูที่นี่ได้เหมือนกัน
ใช่ครับผม
มีชิลรองรับในการขายด้วยนะครับผมได้ได้
ใช่มีหลายรุ่นครับ ครับแล้วก็รุ่นถัดมาจะเป็นรุ่นครึ่งใบ
รุ่นครึ่งใบนะครับผม
เอสแซด อาร์
ครับ
ใช่รุ่นแรมเราก็มีครับ
รุ่นแรมก็มีเรียกว่าคือมีชิลสวยงามแล้วก็เน้นใช้งานใช้ใช้งานได้เลยเพื่อกันแสงแดดต่างๆนะครับผม
ใช่ ใช่ครับ
เรียกว่า
ใช่ครับ
มีรองรับด้วย
ครับ
นะครับผม โอเค
แล้วก็ของเรายังไม่จบที่ชิวประหลอด
ครับ
อ่าของเรามีชิวดำด้วยครับ
อ่า มีชิลดำด้วยและชิลดำมีข้อ
อ่า
อุ๊ย แตกต่างอ่ะ อันนี้ดูอ่อนกว่า
อันนี้จะเป็นดำอ่อน
ดำอ่อน
หรือว่าอันนี้ดำเข้ม
ดำเข้ม
หรือว่าเรียกอีกภาษาหนึ่งก็คือชิว smoke semi smoke
อืม ชิ ล smoke อ่า smoke ไปเลย
แล้วก็ smoke ครับผมอ่า
ว้าวครับผม
แต่ก็เวลาขับกลางคืนก็นิดหน่อยการมองเห็นก็ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ใช่เพราะว่าชิวดำเนี่ยมันต้องมีผลอยู่แล้วกลางคืน
อืม ใช่ครับผม ทีนี้ก็สปอยเลอร์ เราลืมสปอยเลอร์อ่า
อ๋อ
เราเกือบลืมสปอยเลอร์ไปนะครับผม
อันนี้จะเป็นสปอยเลอร์แต่งนะครับจะใส่ได้กับรุ่น
ครับผม
อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด วีแล้วก็
ครับ
อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด วี Evo
อื
อ่าก็จะมีหลายสีครับ
ม
มีทั้งสี smoke มีสีดำเงา
ครับผม สีดำเงา มีดำด้าน
แล้วก็มีสีดำด้าน แล้วก็มีสีขาวเงา
สีขาวเงาด้วย
อ่าแต่เรายังไม่ได้เอามาโชว์น่าจะขายไป
ครับผมครับ อ่าครับผม
ใช่ อันนี้ราคาอยู่ที่
เรียกว่า
สองพัน
ครับผม
ใช่ลูกอ่าถ้าลูกมาซื้อที่หน้าช็อปสามารถเอาหมวกมาให้ผมติดตั้งฟรี
อืม ครับผม โอ้ นะครับผมอืมติดตั้งฟรีด้วย
ใช่ผมติดตั้งฟรีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสีดำเงาพวกนี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อยก็กระเถิบขึ้นมาอีกนิดนึง
ใช่ ใช่ครับผม
ได้ โอเคครับผม
อ่า
ทีนี้เราถัดมาทางฝั่งนี้ดีกว่า นี่ก็เป็นทาง part ชิ้นส่วนต่างๆนะครับผม
ใช่ครับ
โอ้ เรียกว่าครบครัน หมวกท่านใดครับผม มีปัญหาสามารถที่จะเข้ามาได้เนาะ service ได้หมดเลยนะครับผม
ได้ครับผม อ่า
รวมไปถึง pin pin lock ด้วยหรือเปล่า
อันนี้จะเป็น Pinlock ครับอ่าก็เรื่องกันฝ้า
อ่า pin lock นะครับ อ่า กันฝ้า
ใช่แล้วก็อันนี้ก็บางทีบางคนอาจจะยังไม่รู้นะ
ครับผม
ช็อปอะไรมีถุงถุงหมวกขายด้วย
โอ้โห มีถุง มีถุงผ้าขายด้วยนะครับผมนี่
อ่า ถุงหมวกผ้าอย่างดีนะครับเนื้อนุ่มอันนี้ช่วยเวลาใส่หมวกไปช่วยรักษาเรื่องสีหมวกมันอาจจะผ้าตัวนี้มันทำให้เกิดขนแมว
อย่างดีเนื้อนุ่ม ครับผม ครับผม โอ้
ใช่มันนุ่มอ่ะพี่ลองจับดูมันนุ่ม
โอ้ เนื้อนุ่ม โอ้ย เนี่ย งาน งานพรีเมียมสุดๆ
อ่า ใช่
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นพวกแผ่น
อืม
tear off กันพวกแมลง
แผ่น เขาเรียกแผ่นอะไรนะครับ
แผ่นแผ่น tear off ครับ
แผ่น tear off
ใช่พี่แต่อันนี้จะเป็นข้องรถยนต์
โอ ของรถยนต์ อ๋อ โอเค โอเค
ใช่
ครับผม อันนี้ก็เป็นฝาเขาเรียก
อันนี้จะเป็นฝากกหูครับ
ฝากกหูนะครับผม
ส่วนมากจะเป็นอะไหล่เป็นอะไหล่ที่แบบว่าสมมติลูกค้าซื้ออาจจะเป็นอย่างเช่นลูกค้าซื้อลายนี้ไปจะเรียกว่าลาย
อะไร part ชิ้นส่วนที่ อืมอืมอืม
อ่า อาร์ เจ็ด วี ลาย Pedrosa Spirit Go
ครับผม
ลูกค้าอาจจะทำหมวกร่วงแตกอ่ากกหูแตกหรือว่าอาจจะไปเกิดอุบัติเหตุเราก็มีอะไหล่ spare ตลอด
โอ้ เป็นเหมือนกับเฉพาะลายๆนั้นด้วยหรือเปล่าครับโอ้
ใช่ ใช่ครับผมแต่ว่าบางรายบางรุ่นก็อาจจะต้องสั่ง
อืมอืมอืม
แต่ส่วนมากเราจะมี spare ในสต็อก
มี spare รอรอพร้อมแล้วต้องคือต้องคือมาติดต่อดีกว่าเนาะเอาให้ชัวร์ดีกว่ามาติดต่อแล้วจะได้ให้ทางนี้จัดการในการเตรียมตัวความพร้อมดีกว่าให้นะครับผม
ใช่ครับผม ใช่ ใช่ครับผม ใช่ครับผม
โอเค แล้วก็ที่ว่าเป็นรุ่น วินเทจใช่ไหมครับผมจะมีชิลตัวนี้หรือเปล่าครับผมอ่านี่
ใช่ครับ อ่าชิลตัวนี้
โอ้โหอยู่ตรงนี้เองอ๋อเป็นชิลหน้าตาแบบนี้
เมื่อกี้ที่พูดกัน part ผ่านมาก็จะเป็นรุ่น
ครับผม
U-Burn V ก็จะเป็น
เป็นรุ่น Newborn V เป็นชิลหน้าตาแบบนี้นะครับผม
ชิลตัวนี้ครับ ใช่สามารถแป๊กติดได้เลย
อ่า ครับผมโอ
แต่ไม่สามารถยกเปิดได้นะครับอันนี้เป็นชิลถาวร
้ อืมอืม เรียกว่าคือใส่แล้วใส่เลยใส่แล้วก็สามารถแกะแกะก็คือเอาออกใช่เอาเก็บบ้าน
ใช่ใส่แล้วใส่เลย ใช่ครับผมโอเค
อืมอืมอืมโอเคครับผมเรียบร้อยครับ
ครับ
มาเรามาดูตัวเรียกว่าไฮไลท์ที่สุด เพราะว่ามันเป็น คาร์บอนใช่ไหมคาร์บอนอ่าเป็นคาร์บอน
ใช่ครับผม
เรียกว่าชื่อเต็มๆดีกว่าครับให้บอลอธิบายดีกว่าอ่า
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นรุ่น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด วี อาร์ ซีนะครับหรือว่าถ้าเรียกกันภาษาแบบเข้าใจง่ายก็จะเป็น
ไอเจ็ดวีอาร์ซี ครับ
Arai Carbon
อะไรคาร์บอน
ใช่ครับผมตัวนี้โครงสร้างก็จะเป็นคาร์บอน composite
ครับผม
เป็นแบบฉบับของ Arai นะครับ
อืมอืมอืม
ใช่ แล้วก็ตัวเนี้ยอ่า signature ก็ว่าได้คือพูดพูดง่ายๆเลยคือ signature ในไทยเนี่ยมีไม่ถึงสิบใบ
ครับ มีไม่ถึงสิบใบด้วยนะ
ใช่เพราะว่ามันเป็นลาย Nicky Reset เป็นลายนักแข่ง
โอ้โอ้ใช่โอ้ผมก็เพิ่งเห็น
สอดไส้ด้วยคาร์บอน
ข้างในเป็นคาร์บอน
ใช่ครับผมมันไม่มีใครมันมันหายากครับ
ใช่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 
แล้วก็เขาไม่ผลิตอีกแล้ว
ไม่ผลิตอีกแล้ว
ใช่
ดังนั้นตัวนี้ก็คือ พูดแล้วขนลุก ขนลุกแวบเลยอะ
ครับผมใช่
แล้วก็รู้สึกตัวนี้ top
ท็อปสุดแล้วครับ
top สุดแล้ว
ท็อปสุด
อืม โอ้ขนลุกเลยแบบพูดว่า
ครับ
อยากให้ทุกคนมาดูใบใบตัวจริงๆนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวมีฟุตให้ดูด้วย
ต้องมาที่ช็อป
ใช่ต้องมาดูที่ช็อปด้วยนะเพราะว่ามันคือ
ครับผม
limited แล้ว
ใช่ครับผม
และพรีเมียมด้วยคุณสมบัติคาร์บอน น้ำหนักเบาแน่ๆ
ครับ
นะครับแล้วตัวบนก็เหมือนกัน
ตัวเป็นอ่าตัวบนขอโทษครับตัวบนก็จะเป็นคาร์บอนเหมือนกันครับแต่ว่าตัวเนี้ยจะเชื่ออ่าโชว์เนื้อคาร์บอน
ตัวบนครับ คาร์บอนเหมือนกัน โชว์เนื้อคาร์บอนอืม
ใช่เวลาเราใส่เนี่ยมันจะมองเห็นได้ชัดว่าเป็นหมวกคาร์บอนแน่นอน
ครับ
ใช่ส่วนโครงสร้างก็จะเหมือนกันครับก็คือทุกอย่างเหมือนกันหมด
โอ้ ครับผม เป็นคาร์บอน
แตกต่างกันแค่ลายกราฟิก
แตกต่างแค่รูปภายหน้าภายนอกภายนอกภายนอกขออภัยอ่ะ
ใช่ ภายนอกครับผม
แล้วเหมือนด้านหลังสปอยเลอร์มีสปอยเลอร์ด้วยนะ
อ๋อใช่ครับเดี๋ยวนี้ลงให้ดูดีกว่า
อันนี้อันนี้อันนี้ขออนุญาตโอ้ยกมาแล้วนะครับผม
พอดีคนขายก็ เก่งเหมือนกันครับเวลาจับ
<laughs>
เพราะว่ามันค่อนข้างแพง
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นสปอยเลอร์นะครับเป็นอะไรแต่งเสริมก็
ครับ อืมอืมอืม
อันนี้จะเป็นสี smoke ครับ
สี smoke เลย
อ่าเวลาใส่เนี่ยมันไม่ได้เพื่อความสวยอย่างเดียวนะครับ
ครับผม
มันเกี่ยวกับเรื่องเวลาเราใช้ความเร็วมันจะช่วยให้หมวก
อืมอืม
smooth แล้วก็หมวกไม่สั่น
ครับ โอ้
ใช่ตัวนี้ อ่า
ครับผม
ใบนี้ที่ช็อปยังมีนะครับเหลือหนึ่งใบ
อ่า เหลือเหลือเหมือนน่าจะเป็นใบนี้
ใช่ครับผมใบนี้อ่าไซส์
ด้วย โอ้ โห
M นะครับ
ไซส์ M โอ้ย
ไซส์ใครกำลังมองหา
ไซส์ผมเลยแหละประเด็นนะ
อ่า โอเค
ครับผม อ่ะให้ให้ครับ
อันนี้อยากให้พี่เขาสัมผัสดูว่าน้ำหนักมันแค่ไหน
ไม่เอาไม่กล้าไม่กล้าโอ้โหราคาราคาสูง
อ่า ไหนๆวันนี้พี่มาอะไรลองจับดูก็ได้
โอ้ยเป็นเป็นบุญมือมากเลยครับผมอันนี้ต้องขออนุญาตทางผู้ใหญ่นะครับผม
ครับผม ครับ
โอ้เบา
เป็นไงพี่รู้สึก
มันมันวิวเลยแต่มันในมือสั่น
อ่ารู้สึกเหมือนเราไม่จับหมวกเลยไหม
มันมันเบาเหมือนขนโอ้เหมือนขนนกเลยอะ
ใช่ครับ ใช่
คือ เออเฮ้ยเบา แต่ถ้าคือราคา <laughs> เดี๋ยวราคาอุบไว้ก่อนเราจะไม่พูดตอนนี้เดี๋ยวเขาจะเลยน้ำหนักเบามากแต่อันนี้คืนดีกว่าผมไม่กล้าจับนาน
ได้ ได้ครับผม
แต่ว่านี่คือบุญมือจริงๆที่แบบราคาระดับนี้ โอ้
อ่า
ดูมือมือสั่นเลยนะเนี่ยดูนะมือสั่นเลยอะ
ครับ
ครับผมแล้วราคาล่ะครับผมราคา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 
อ่า ราคาในตู้นี้ก็จะอยู่ที่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
แสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับนี่คือ limited อุ้ยเมื่อกี้ยังแอบลุ้นเลยกลัวเดี๋ยวเขย่าตู้เดี๋ยวยุ่งนะครับผมแสนหนึ่งหมื่นห้าพันแล้วตัวคาร์บอนล่ะผมที่เหลือใบนี้สุดท้ายที่ช็อป
ครับผม อ่า อันนี้ก็แสนกลาง
แสนกลางๆนะครับผมเรียกว่าถ้าเกิดใครกำลังอยากจะได้หมวก limited premium นี่คือที่สุดแล้วครับผมของสายอะไร
ๆใช่ครับ
นะครับผม ถ้าเกิด
มีไม่กี่ใบในไทยแน่นอน
นี่ครับผมมีการการันตีจากทาง
ครับ วารันตี
บอลเองนะครับผมนี่จากทางศูนย์เองด้วยนะครับผม
ครับผม
เรียกว่า โอ้ ตื่นเต้นแล้วขนลุกเลยแบบมันมันด้วยความที่แบบเป็นของนักแข่ง limited ตัวนี้นะตัวล่างนะครับแล้วตัวด้านบนเนี่ยคือเป็นคาร์บอนเรียกว่าสวยงามมันน้ำหนักเบามากจับมากับมือแล้วสัมผัสรู้เลยว่ามันเป็นของคุณภาพแน่นอนครับผมนะครับงั้นเดี๋ยววันนี้เราขออนุญาตขอบคุณทางบอลด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณจริงๆนะครับที่อนุญาตให้ความรู้นะครับผมรวมทั้ง
ใช่ครับผม ครับผมได้ ครับผม ครับ ได้ครับผม
พี่เบนด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขออนุญาตกล่าวถึงด้วยนะครับผมเพราะว่าเป็นผู้อนุญาตเป็นผู้ใหญ่ที่อนุญาตให้ผมเข้ามาถ่ายทำ
ครับ
ในทางศูนย์นะครับผมในวันนี้นะผมต้องขอบพระคุณมากๆจริงๆนะครับผมครับแล้วเดี๋ยวยังไงผมขอฝากอะไรอีไทยแลนด์ด้วยนะครับผมในให้พี่
ครับ
สายสองล้อด้วยนะครับผมอยากจะให้เข้ามาเปิดใจเรียนรู้ดูกันแล้วก็เข้ามาอุดหนุนทางนี้นะครับผมเรียกว่ามีหมวกดีๆสินค้าดีๆรอพี่ๆน้องๆท่านอยู่นะครับผมรออยู่ เรียบร้อยแล้วคุณสมบัติสเปคสุดยอดนะครับผม
ครับ